สำหรับหัวข้อที่ 3 ของเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ จะเป็นเรื่องความชันของเส้นตรง ซึ่งมีสัญลักษณ์แทนด้วยตัว m เล็กนะคะ ในสูตรความชันหาได้จาก y 1ลบด้วย y 2ส่วนทั้งหมดด้วย x 1ลบด้วย x 2โดยที่ x 1กับ x 2นะคะ จะต้องไม่มีค่าเท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่าตัวส่วนถ้า x 1กับ x 2มีค่าเท่ากันนะคะ จะทำให้ส่วนเป็น 0 ซึ่งไม่นิยามนะคะ หลักในการใช้สูตรของความชันนะคะ เราจะต้องทราบพิกัดอย่างน้อย 2 พิกัด คือเราจะต้องทราบค่าของ x 1หรือ x 2และ y 1หรือ y 2นะคะ โดยที่เมื่อคำนวณแล้วค่า m บอกอะไรเราได้บ้างนะคะ จากในตาราง ถ้าค่า m เป็นบวกนะคะ เราจะได้ลักษณะของเส้นตรงทำมุมแหลมกับแกน x นะคะ ส่วนถ้าค่า m เป็น 0 จะได้กราฟขนานแกน x และถ้า m เป็นลบนะคะ จะได้กราฟทำมุมป้านกับแกน x ส่วนถ้า m ไม่นิยามก็คือ เราได้ค่า m ที่มีตัวส่วนเป็น 0 นะคะ แสดงว่ากราฟจะต้องขนานกับแกน y มาเริ่มที่แบบฝึกหัดในข้อแรกค่ะ จงหาความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด 2 จุดที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1.1 ครูให้คู่อันดับ 0 0 แล้วก็คู่อันดับ -3 6 มา เราก็จัดการแทนค่าลงในสูตรค่ะ โดยมอง x 1นะคะ มีค่าเป็น 0 และ x 2มีค่าเป็น -3 y 1นะคะ มีค่าเป็น 0 และ y 2มีค่าเป็น 6 เพราะฉะนั้นครูขอแทนก่อนนะคะ เป็น 0 ลบด้วย 6 นี่คือค่า y นะคะ ส่วนทั้งหมดด้วย 0 ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ 3 เพราะฉะนั้นความชันของเราจะมีค่าเท่ากับลบเศษ6ส่วน 3 หรือถ้าตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ m มีค่าเท่ากับลบ2ถัดไปข้อย่อยที่ 2 ค่ะ เป็นคู่อันดับ 2 4 กับคู่อันดับ -5 -9 จัดการแทนค่านะคะ m เท่ากับ y 1ลบ y 2เพราะฉะนั้นเราจะแทนด้วย 4 ลบด้วย -9 ก็คือกลายเป็น 4 บวก 9 ส่วนทั้งหมดด้วย 2 นะคะ ลบด้วย -5 ก็กลายเป็นบวก 5 จะมีค่าเท่ากับเศษ 13 ส่วนด้วย 7 นะคะ เราสามารถตอบความชันในรูปของเศษส่วนได้ ถัดไป 1.3 ค่ะ คู่อันดับ -1 1 และคู่อันดับ 5 1 จัดการแทนค่าค่ะ y 1ลบด้วย y 2นะคะ แทนเป็น 1 ลบด้วย 1 นะคะ ส่วนทั้งหมดด้วย x 1ก็คือ -1 ลบด้วย x 2ก็คือ 5 ซึ่งมีค่าเท่ากับเศษ0นะคะ ส่วนด้วย -6 ตัวเศษเป็น0นะคะ หารด้วยตัวส่วนด้วย -6 เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ 0 และสุดท้ายค่ะ ข้อ 1.4 นะคะ ให้มาเป็นคู่อันดับ 30 และคู่อันดับ 35 เมื่อดำเนินการแทนค่านะคะ y 1ลบ y 2จะได้เป็น 0 ลบด้วย 5 ส่วนทั้งหมดด้วย x 1ก็คือ 3 ลบด้วย x 2ก็คือ 3 นักเรียนสังเกตนะคะ ข้อนี้จะได้ลบเศษ 5 ส่วนด้วย 0 ซึ่งเป็นไงคะ ไม่นิยามนะคะ เพราะว่าตัวส่วนเป็น 0 ดังนั้นความชันจึงหาค่าไม่ได้ คำถามข้อถัดไปค่ะ จงหาค่า x นะคะ ที่ทำให้เส้นตรงผ่านจุด A และจุด B มีความชันเท่ากับ m โดย 2.1 นะคะ เขาให้คู่อันดับมาก็คือ 5 2 เป็นจุด A และ x 6 เป็นจุด B โดยกำหนดความชันก็คือ m มีค่าเท่ากับ 2 เราก็จัดการแทนค่าลงในสูตรความชันค่ะ m ของ AB นะคะ มีค่าเท่ากับ 2 ลบ 6 ส่วนทั้งหมดด้วย 5 ลบ x ซึ่งโจทย์ให้ค่าความชันมาเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า 2 ลงไปนะคะ 2 ลบ 6 มีค่าเท่ากับลบ 4 ส่วนทั้งหมดด้วย 5 ลบ x จัดการแก้สมการค่ะ ย้าย 5 ลบ x นะคะ ขึ้นไปคูณ ก็จะได้เป็น 10 ลบ 2x มีค่าเท่ากับลบ 4 ย้ายจากลบ 2x นะคะ ไปเป็น 2x และย้ายจากลบ 4 มาบวก 4 เพราะฉะนั้นจะได้เป็น 14 เท่ากับ 2x x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 7 ส่วนข้อ 2.2 ค่ะ กำหนดพิกัดของจุด A คือคู่อันดับ 1x และคู่อันดับของจุด B ก็คือ 4 2 โดยกำหนดค่าของความชันเท่ากับลบเศษ1ส่วน3 เราก็จัดการแทนค่าความชันของ AB ค่ะ มีค่าเท่ากับ x ลบด้วย 2 ส่วนทั้งหมดด้วย 1 ลบ 4 โจทย์กำหนดค่าความชันมาให้เป็นลบเศษ1ส่วน3 มีค่าเท่ากับ x ลบ2นะคะ ส่วนทั้งหมดด้วย1ลบ4ได้ลบ3 แก้สมการนะคะ โดยการย้ายจากลบ3ที่เป็นตัวส่วนขึ้นไปคูณนะคะ ลบคูณลบเป็นบวก จะได้เป็นเศษ3ส่วน3 ฝั่งขวาของสมการจะได้เป็น x ลบ2 ซึ่งเศษ3ส่วน3ตัดทอนเป็น1นะคะ x ลบ2มีค่าเท่ากับ1 เพราะฉะนั้น x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ3โจทย์ข้อที่3นะคะ จงหาความชันของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยม ABC ซึ่งกำหนดจุด A มาอยู่ที่คู่อันดับ 32 จุด B อยู่ที่คู่อันดับ 65 และจุด C อยู่ที่คู่อันดับ 3 กับ 18 ซึ่งถ้าเราลองวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะ ให้ ABC เป็นจุดยอด ในการหาความชันของด้านแต่ละด้าน แปลว่าเราจะต้องหาความชันของด้านไหนบ้างคะ ก็คือจะต้องหาความชันของด้าน AB BC และ AC นะคะ เราจะเริ่มที่ความชันของด้าน AB ก่อน เราจะใช้พิกัดของจุด A และจุด B ในการแทนค่า เมื่อแทนค่าแล้วนะคะ จะได้ค่าความชันของ AB มีค่าเท่ากับ 1 ถัดไปนะคะ การหาความชันของ BC เราจะใช้พิกัดของจุด B กับจุด C ซึ่งพอแทนค่าแล้ว จะได้ความชันของ BC เท่ากับลบ1สุดท้ายหาความชันของ AC เราจะใช้พิกัดของจุด A กับจุด C เราจะได้ความชันของ AC นะคะ ก็คือไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้